สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องช่างไม้อินดี้นะครับวันนี้นะครับมี ของเล่นตัวใหม่นะครับหรือว่าเครื่องมือตัวใหม่ที่ เชื่อว่าหลายๆท่านต้องสนใจนะครับเป็นเครื่องมือที่ สุดยอดณตอนนี้แล้วนะครับนี่ครับตัวนี้เลยนะครับ Clamp นะครับ Clamp F Clamp นะครับเป็น Quick Clamp ของ Bessey นะครับณตอนนี้นะครับเท่าที่ผมใช้มานะครับ clamp ตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ เป็น clamp ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยใช้มาเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็น clamp ตัว EZ 360 องศาครับจริงๆแล้วมีหลายไซส์นะแต่ว่าอันนี้เอามาให้ดู2ไซส์ก่อนนะครับจะเป็นรุ่นตัวนี้ครับ EZ 360 นะครับ มันต่างกับ clamp ทั่วไปยังไงนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ดูว่าตัวนี้ปกติแล้วเราก็ใช้งานสำหรับการหนีบนะครับตัวนี้เป็นตัวปลดนะครับปลดตรงนี้นะครับก็เลื่อน นะครับใช้หนีบงานทั่วไปได้ หนีบงานอย่างนี้นะครับหนีบชิ้นงานนะครับเราใช้สามารถหนีบชิ้นงานได้ปึ๊บแล้วเราก็บีบล็อก แต่ทีนี้ความไม่ธรรมดาของมันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อเราหนีบงานมาแล้วหนีบชิ้นงานแล้วก็ตามมาแล้วเราสามารถหมุนด้ามมันได้ครับ หมุนได้360องศาเลย เห็นไหมครับ มันเจ๋งตรงนี้แหละครับ หมุนแต่ยังบีบได้อีก มันเจ๋งตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ จะหนีบตรงไหนก็ได้บางทีเราหนีบเราทำงานอยู่นะครับหนีบชิ้นงานอยู่อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ผมกำลังทำงานชิ้นนี้ แล้วผมต้องการบีบ นะครับ บีบกล่องนี้อยู่ปุ๊บบีบงานไม้ตัวนี้ไว้ อย่างนี้ แล้วทีนี้เวลาทำงานอยู่นะครับ มันเกะกะหัวตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็แค่พับลงครับ แค่นั้นเอง มันก็ทำงานได้ง่ายขึ้นหรือบางทีเราต้องการ ถ่างของที่อยู่ในกล่องนะครับเช่นยกตัวอย่างนะครับ Quick Clamp ข้อดีของ Quick Clamp คือมันสามารถ เคลื่อนได้เร็ว ขยับได้เร็วนะครับแรงบีบตรงนี้นะครับสูงสุดถึง140นิวตันเมตรหรือโดยประมาณก็ประมาณ แรงดึงแรงดันเนี่ยประมาณ140กิโลกรัมนั่นเองนะครับก็คือ แรงบีบสูงมากนะครับแล้วก็ตัวนี้ไว้ใจได้เรื่องของความแข็งแรงนะครับความทนทานนะครับ ของแท้นะครับ Bessey นะครับ สามารถบีบได้ถ่างได้ถ่างยังไงนะครับดูตรงนี้นะครับดูนี้ กดปุ่มนี้ครับกดนิ้วโป้งตรงนี้นะมันจะดันออกมายกออกครับ แล้วกลับด้าน แล้วก็เสียบลงไปล็อก เนี่ยเห็นไหมครับสามารถถ่างได้ หรือว่าจะไว้ฝั่งนี้ก็ได้กดอีกหนึ่งครั้งครับดึงออกครับ ย้ายไปฝั่งนี้ แล้วก็เสียบลงไปในรูปุ๊บให้ลงล็อกกดป๊อกนี่ครับ Quick Clamp โคตรเร็วทีนี้เมื่อเรากลับหัวอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเป็น clamp ทั่วไปเนี่ย ด้ามมันจะเกะกะนะครับเห็นไหมครับ เราสามารถหมุนด้ามได้ครับอย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เอามาถ่างได้ครับ ทางให้มันออกได้ นะครับทางให้มันออกได้ ทีนี้ถ้าตัวนี้มันเกะกะทำไง พับครับ พับได้ เอาหลบได้ ไม่เกะกะเรา เวลาปลดก็บีบแค่นี้ป๊บก็หลุดแล้ว นะครับมันเจ๋งมากเลยครับมันสามารถหมุนด้าม ไปด้านไหนก็ได้ แล้วยังบีบได้ด้วยนะครับ แรงบีบแรงดันสูงถึง140นิวตันเมตรเลยนะครับแรงมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ของ Bessey นะครับใครที่สนใจก็ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเริ่มมาขายหรือยังนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่สุดของ clamp ณปัจจุบันนะครับตัวนี้ เป็น clamp ที่ขายดีมากในต่างประเทศครับฝรั่งชอบกันมากเลยนะครับผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆท่านก็ ถ้าอยากได้ของดีจบแคมป์นะครับมันเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยของเราที่เวลาทำงานเราไม่ต้องไปง้อคนมาช่วยจับช่วยถือนะครับใช้ตัวนี้จบนะครับซื้อตัวเดียวใช้จนยันลูกบวชนะครับเป็น10 ปี 10 ปีก็ไม่พังไม่เสียหายนะครับถ้าใช้ถูกวิธีนะครับตัวนี้ไว้ใจได้หายห่วงไม่ค่อยพังนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อไปที่ศูนย์ Hafele หรือจะซื้อที่ i2 Mart ก็ได้นะครับหรือว่าสยาม woodworker ก็ได้นะครับทั้ง2ร้านนี้ผมการันตีให้นะครับเป็นร้านที่ ขายของแท้นะครับแล้วก็ของดีนะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับ Clamp Bessey นะครับ EZ 360 องศานะครับ อย่างตัวนี้เวลาจะออกก็ต้องหมุนนะครับหมุนออก ครับ บีบปุ๊บ เกะกะนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เราก็แค่ หยิบมาปุ๊บ เนี่ยมันเกะกะเนี่ยเห็นไหม มันไม่เกะกะนะครับ บีบท่าไหนก็ได้นะครับบีบท่าไหนก็ได้ ผมว่าเป็นอะไรที่ สุดยอดมากนะครับสำหรับแคมป์ณชั่วโมงนี้ นะครับ ที่สุดของแคมป์ต้อง Bessey